สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของยัยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ใน map 99 คืนในป่าแล้ว เราอยู่กันที่ biome ภูเขาไฟที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ ภารกิจของเราในวันนี้คือ แกล้งเพื่อนให้ร่วงลงไปในลาวา เฮ้ยทุกคนคะวันนี้นะยายสองไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะคะ เพราะว่ามีน้าตุ๋ยคู่กัดปราบเซียนมาร่วมแจมด้วย ใครพลาดคือจบไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ แค่โดนลาวานิดเดียวก็คือวิญญาณลอยไปเลย จะสนุกจะฮาหรือว่ารอดหรือร่วงไปดูกันเลยค่ะ กราบสวัสดีนะคะ เขียดผู้มีแก่ค่ะผู้มีเกียรติ and welcome you guys นะคะ to yaisong.official ค่ะ จะบอกว่าวันนี้นะคะ สุดพิเศษมากเลยนะคะ เราจะทำคอนเทนต์ที่เป็นการอัปเดตมาใหม่ของตัว map 99 คืนในป่า นั่นก็คือ biome ภูเขาไฟ part ที่ 1 นั่นเองจ้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ตรงนี้นะคะ ภารกิจของเรานะคะ คือการทำภารกิจต่างๆ ตรงนี้ให้ครบและรอดไปให้ได้ถึงวันที่ 99 นั่นเองค่ะ ภารกิจแรกนะเขาบอกว่าให้เราทำภารกิจลับบางอย่างในไบโอมภูเขาไฟ แต่เราไม่รู้นะคืออะไร แล้วก็อันที่2คือเราต้องจัดการนะคะ แมงป่องมองแป่งนะคะ ให้ได้ 100 ตัว แล้วก็อันนี้นะคะเขาบอกให้เราคราฟตัวกระสุนเนี่ยให้ได้ 50 กระสุน ก็คือมันจะมีตัวเตาเผากระสุนอยู่ที่บริเวณตรงดินแดนภูเขาไฟนะ ดังนั้นเราต้องขึ้นไปเพื่อเอากระสุนเนี่ยไปใส่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นนี่เลยค่ะ ให้เราทำการบูชายันนะคะ ให้เราทำการบูชายันลัทธิเนี่ย150 ตัวนะคะ ลงในภูเขาไฟนั้นให้ได้นั่นเอง แล้ววันนี้เราจะไปดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆ มีอะไรเลิศๆปังๆ มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาจากการตัดไม้แล้วก็หาของที่จำเป็นก่อนเลยนะคะ ว่าแต่ว่านี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตายแล้ว โอ้ my god ใส่เสื้อยายสองซะด้วย หันหน้ามาหน่อยได้ไหมคะ Hello อ๋อ กูหันเองก็ได้ นี่นะคะเธอยายสองแฟนดอมนะ สามารถไปกดดูได้ในกลุ่มนะคะ ใครอยากจะมาเป็นแบบแฟนดอมกันนะคะ ไม่แน่ว่าพี่สอง ถ้าพี่สองออกไปเจอใน map ทั่วไปสองอาจจะชวนมาเล่นด้วยกันก็ได้นะคะ เหนื่อยว่ะเธอเดี๋ยวฉันล่าสัตว์ให้นะ ฉันขออนุญาตไม่ตัดไม้จริงๆนะเจ็บข้อมือมากนะคะ ขอไม่ตัดไม้แล้วกันนะ เราเป็นไซบอร์กเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะหาแบบว่ากระต่ายอะไรเงี้ยไวมากนะคะ โดยเฉพาะเท้าเนาะ มันจะไวมากทุกคน เราจะเน้นล่าสัตว์ให้ เดี๋ยวเราจะเน้นล่าสัตว์ให้เพื่อนโอเคเราได้เท้ากระต่ายมาละ2อัน คือจะบอกก่อนว่าไบโอมภูเขาไฟอ่ะจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเลเวล5ถึง6นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องหาของแล้วก็ ทำแคมป์ไฟให้เลเวลถึง5ก่อนนะ ถึงจะเจอไบโอมภูเขาไฟเด้อไม่ใช่แบบจะไปเจอได้เลยนะ เราเน้นหาอาหารให้เพื่อนก่อนละกันนะ หาอาหารแล้วก็เปิด map อะไรแบบเนี้ยยังไม่กลางคืนไม่เป็นไรหรอก ถึงกลางคืนไปก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันไม่มีใครมาทำร้ายเราได้นะทุกคน อันนี้เป็นวันกลางคืนใช่ไหมเราก็จะวิ่งแบบค่อนข้างวิ่งเร็ว แล้วก็เปิด map เปิดอะไรนิดนึงเนาะเราจะได้แบบเพื่อนเนี่ยเขาจะได้ตามมาได้ ประมาณนั้น วันนี้นะคะ goal ของเรานะคะจะทำการทำ achievement นะคะนำเหรียญตาเนี่ยกลับมาสู่มือของเราให้ได้นะคะ เหรียญตาหนึ่งอันหนึ่งก็คือเป็นภารกิจลับนะคะ อันที่2คือจัดการแมงป่อง100ตัวนะคะ และอันที่3เนี่ยก็คือ <laughs> เอเก๊ <laughs> ลืม อ๋อ เผาน้ำมัน50ค่ะลูก แล้วก็สุดท้ายจะเป็นบูชายัน150ค่ะ ทุกคนคะเบอร์มาก จะบอกว่าเห็นไหมเราวิ่งไปข้างนอกเนี่ยเราก็ได้นะเธอ เราก็สามารถที่จะแบบไปเจอของดีของเด็ดได้นะเธอ ถ้าเราอยู่กับบ้านอย่างเดียวแล้วก็คือบอกเลยว่าไม่รอดนะคะ ไม่รอดแน่นอนทำ map ก่อนไหม ไม่มีใครทำ map มาฉันทำเองนะคะ ไม่มีตัดไม้แล้วเราจะค่อนข้างเซ็งๆนะคะ เพราะว่าไม้จะหายากมาก อึบมานะคะ อึบมา อึบโซะมา มานี่ค่ะ ทอร์นาโด ทอร์นาโดหมุนวนไปก่อนหนึ่งจึงนะคะสวัสดี นะคะยิงทุกตัวที่ขวางหน้านะคะ ยิงทุกตัวที่ขวางหน้า เดี๋ยวเราต้องเอาเท้ากระต่ายเนี่ยไปแลกก่อน แลกอะไรได้บ้างวะ ถุงมีแล้ว ขวานมีแล้ว แล้วก็อันนี้อึบหอกมีแล้ว เหลือปืน โอเคเอาปืน มาเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยเด็กกันก่อนเลยนะคะ อุ้ยเพอร์วินไปช่วยเด็กกันมีอ่ะ จริงๆเด็กคือช่วยได้เลยเนี่ยเห็นไหม อยู่ใกล้ๆหนึ่งวันครั้งเดียวจอด มาเลยสิคะ มาสิคะ come on มาเลยเนี่ย <laughs> เอามา เราล้อมัน1และ2และ3และ period เธอ ของจริงหายหมดเกลี้ยงนะคะ ล่าเป็นหน้ากลองโว Oh my gosh my baby โอ้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องร้องไห้นะ ไม่ต้องร้องไห้นะ เดี๋ยวพี่จะจัดการเองจ้า เก็บมาเลยเธอฉันมีปืนที่อันหนึ่งนะ นี่เอาไปเลยค่ะลูกสาว นี่ เธอมีไหนเธอมองหน้าเธอสิ ตายแล้วเธอมีเสื้อยันกันฮูกแค่อันเดียวไม่พอนะ เธอเอาปืนไปด้วยนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในวันที่2แล้วขอดูชุดหน่อยสิ โทษนะคะ
เสื้อเท่ไหมครับเสื้
เมื่อกี้ส้นเท้าติดคอหรือว่าขำค่ะอุ้ยอันนี้เสื้อจากไหนอะคะ
อนี้ครับ
ดูแพงจังเลย
ไม่แพงนะครับไม่ฟรีด้วยแค่10 Robux นะครับแพงตรงไหนครับ
ฮะเท่าไหร่นะคะ
10 Robux ครับ
Oh my god
นี้ออกจะดี
ถูกมาก แล้วถ้าจะซื้อทำไงได้บ้างอะ
ก็เข้ากลุ่มที่หน้าโปรไฟล์ครับผมเข้ากลุ่มที่หน้าโปรไฟล์สองครับ
อ้าวเหรอคะอู้ง่ายจังเลย เอ้าอีหนู เดินได้แล้วลูก ฮะ มึงทำอะไรน่ะนะฮะ หนู แปลกๆมันแปลกๆอ่ะมาทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปช่วยนะคะนี่เลยเด็กคนที่สองต่อเลยดีไหมโอ้ my god มันมองค่ะมันมองหน้าฉันแล้วค่ะ Hello มาเลย ว้ายว้า กดผิด โอ้ไม่ตายเหรอโอ้โอ้ว่ะมันขั้นสอง โอ้ย แม่ ให้มันอย่างงี้สิ ฉันได้ยินเสียงร้องไห้อยู่ข้างในนี้อ่ะโอ้โอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ประกาศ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 ตึงตึงตึงเขาจะมา
อะไรครับ
ดีค่ะ
คนหล่อเอ้ย
มึงว่าไงนะ
เอาเปล่าครับเปล่าครับ ผมอยากรู้ครับฟันข้างบนคุณหายไปไหนคุณแก่แล้วเหรอครับทำไมฟันมันร่วงอะครับข้างบนอะมันมีแต่ฟันข้างล่าง
อะไรฉันอะไรหรออุ้ย อุ้ย
มันเหมือนแบบหง่ำเหงือกอะครับ
ฉันเพิ่งเห็น ฉันเพิ่งเห็นวันนี้นะคะไบโอมภูเขาไฟเรายังไม่สามารถที่จะไปเดินไปดูได้นะคะเพราะว่าเราต้องสร้างบ้านให้มันแข็งแรงมั่นคงจริงใจนิสัยดีมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก่อนนะ
ตาย
อะไรอีก อะไรคะ จะตายเหรอ
ขออาหารกินหน่อยครับขออาหารกินหน่อยครับ
อะ
ขออาหารกินหน่อยครับ
อะไร ฮะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขออาหารกินหน่อยครับ
ฮะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
คุณว่าขออาหารกินหน่อยครับ
อะไรนะจ๊ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ขออาหารกินหน่อยครับ
อุ้ย
โอ้
<laughs> ก็มันไม่เอาไปหาของอันเอามาให้เนี่ยอ่ะนี่ อ้าวเฮ้ยอยู่นี่เอามาให้กินแล้วเอาเฮ้ย มึงจะไปไหนอ่ะเอาอาหารมาให้เราเนี่ยเอาของกินมาให้เราเนี่ยเอา โอ้ย
ไหนครับอันนี้มันเนื้อดิบครับผมต้องการเนื้อปรุงสุก
อันนี้ เนื้อวัวนะกินได้ มันกินได้ค่ะ
มันออกจากมือคุณมันก็มีพยาธิทุกอันนะครับ
อะไรนะ
มันออกจากมือคุณมันก็มีพยาธิทุกอันนั่นแหละครับ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวผมจะรับไปแล้วกันครับเพื่อเป็นสินน้ำใจนะครับจะรับไปแล้วกันนะ จะไม่รังเกียจ
แล้วคือ ขอสักอันหนึ่งได้ไหมล่ะขอแบ่งหน่อยได้ไหมล่ะ
โอเคไหม อ๋อมันเข้ากระเป๋าผมแล้วครับ
อี ไปตัดไม้เร็วๆโซะโบะบะโปะปะ
เก่งมากเลยครับผมเก่งมากเลยครับเก่งมากเลยครับผมโหดมากเลย
หุบก้นของแกไปซะฉันไม่อยากได้ยินเสียงแกให้มันเข้ามาในโสตประสาทของฉันเพราะฉันคือไซบอร์กฉันไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ
ลืมหุบก้นครับเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้แกตดใส่หน้าฉันเหรอ แล้วมันมีกลิ่นด้วยแล้วมันมีน้ำออกมามันคืออะไรมันคืออะไรคะคุณ
สะเก็ดครับ
อะไร อุบาทอ่ะ ฉันได้ข่าวมาจากตอนนี้ฉันได้สัญญาณลับมาจากพี่แจ๊ส JZoracle นะคะบอกว่าวิธีการกำจัดเพื่อนนะคะคือต้องทำวันนี้มันจะมีภารกิจลับอะที่เราจำได้ไหมที่เราพูดอะภารกิจลับอันนี้ก็คือว่าเราจะต้องจัดการเพื่อนเว้ยทุกคนคือพอเพื่อนตุยใช่ไหมเพื่อนตุยเสร็จปุ๊บอะ <laughs> เฮ้ยมันได้ยินหรือเปล่าวะพูดตายละเธอโชคดีนะเนี่ยอุ๊บ
เกือบตาย
คุณได้ยินอะไรหรือเปล่าคะ
ได้ยินอะไรครับ
คุณพี่ได้ยินอะไรหรือเปล่าคะ
เสียงท้องคุณนั่นเหรอครับ
เสียงท้องฉันเหรอฉันไม่ได้ท้องซะหน่อย แต่เมื่อกี้ฉันบ่นกับคนดูคุณได้ยินอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ยินครับผมเพิ่งมาเลยทำไมอ่ะคุณพูดอะไรเหรอ
อ๋อเปล่าค่ะแค่กำลังพูดถึงเรื่องของการทำภารกิจลับนะคะ <laughs> บอกว่าคุณจะไม่ได้
คุณขำเหมือนพวกตัวร้ายเลยนะครับ
Oh my gosh ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ผมรู้แล้วกันแผนของคุณคืออะไรอ่ะแค่นั้นแหละ
แล้วแกก็จะได้รู้ไงล่ะว่าฉันน่ะของจริง เธอมา
คุณพูดอะไรครับ
<laughs> อะ เปล่านะคะเปล่าซะหน่อยเปล่าซะหน่อยเปล่าซะหน่อย
อ๋อ
อุ้ย what โอเค เดี๋ยวเราจะหาอาหารด้วยการตกปลาด้วยนะทุกคนมันจะได้แบบไวขึ้นระหว่างนี้ตัดไม้รัวๆนะคะ เราส่องอัปเกรดเป็ดปลาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันน่าจะตกไม่ได้ อึ๊บ กุ้ง เอาเหอะนะกุ้งก็กุ้งวะ ตกปลาฉ่ำมากทุกคนค่ะ อุ้ยอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าเทพเจ้าลงโทษแล้วทุกคนยังไม่ได้ช่วยเด็กเลยเนี่ยไปช่วยเด็กกันก่อนว้ายไม่ตกแล้วปลาเราเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กกันก่อน อุ้ย ยา ตาต่อตาฟันต่อฟัน แล้วเข้าไม่ได้แล้วหรอหรืออะไร
เครื่องมา
<laughs> เราจะต้องมาอยู่กับอีบ้าที่สองคนเหรอเนี่ย โอ้ย
อ๋อคุณไม่ไว้ใจผมเหรอหรืออะไร
หันหน้ามานี่หันหน้ามา
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย เอาตายตายตายกันหมดตาย ตายตายเลย
ขึ้นมา
ตายเลย ช้าแล้ว เอาติดเอาลงไม่ได้เอาติด
ลงไม่ได้อ่ะแป๊บนึงนะหรือว่า เดี๋ยวโอ้ยเป็นคนแบบนี้มา
มันลงไม่ได้ครับเดี๋ยวคุณอะไรพาขึ้นมาอะไรตรงนี้เนี่ยเอ้ย
เอ้ย ขยับไม่ได้ด้วยซ้ำ หรือว่า
<laughs> เพราะคุณตัวอ้วนเกินไปก่อนที่ออกมา
ว่าไงนะ
<laughs> เพราะคุณตัวอ้วนเกินไปก่อนที่ออกมา
ติด
ผมล้อเล่นผมล้อเล่นฟังก่อน
เฮ้ยติดทำไงดี
ผมล้อเล่นเดี๋ยว
ขยับไม่ได้ด้วยซ้ำ
ผมจะเอาคุณออกมาเอง
ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมา ไบโอมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมอยู่ฝั่งนู้นใช่ปะไบโอมลาวาอยู่ฝั่งไหนวะ จะได้แบบว่าพุ่งไปเลยทีเดียวอ่ะเข้าใจปะไม่หมายถึงว่าเด็กบอกว่าก็ดูในแผนที่สิมันดูไม่ได้มันเอาออกแล้วลูกนะมันดูไม่ได้นะลูกนะ หรือมาดูได้ปะ
ทำไมกินเยอะเลยครับ กินแค่เดียวมันก็บวกตั้งครึ่งนึงแล้วนะครับทำไมคุณกินสองอันเลยอ่ะคุณโลภอ่ะ
กูจะจำเอาไว้ แล้ววันใดที่ฉันแก้แค้นเมื่อไหร่แล้วก็ ด่าไปเถอะ ด่าไปเถอะนะ วันใดที่ฉันได้แก้แค้น น้ำตาได้เช็ดหัวเข่าแน่นอน ภารกิจของเรามีภารกิจของเราอยู่ไงใช่ไหม
ไปทางนี้มันต้องไปทางนี้ครับ
อุ้ย มาแล้วเธอเรามาถึงจุดนี้แล้วเธอเห็นไหมอุ้ยเส้นจางกลัวกลัวมากใช่อะ
เออเออเออ
ว้าย ว้ายมาเลยค่ะแมงป่อง100ตัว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 ไปก่อนนะคะหนึ่งที
ทำไมปืนคุณมันโกงเกินอ่ะ
หุยกล่องนั้นคือกล่องที่แบบลดที่สุด
นี่ไง
เราเก็บของก่อนมาเก็บของก่อนฮึบ อุ้ยฉันเจ็บ มันยิงโดนฉันได้ยังไงวะ กูเจ็บ เฮ้ยได้ถุง
กำลังใจให้ กำลังใจให้นะครับ
โอเคฉันได้มุมจุดยุทธศาสตร์ในการยิงละ อะไรอะ ฉันเอง เห็นไหมล่ะคือเราต้องกลับบ้านนะ มีกลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของเรา มาทุกคนเราได้ซากน้องเนี่ยเยอะมากนะตรงเนี้ย
อุ้ยดาบดาบดาบอุ้ย
เฮ้ยได้ดาบหรอ เฮ้ย
ได้ดาบไปครับ
เฮ้ยเธอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำพิธีกรรมเอา คนมีดาบเขากรี๊ดดังขนาดนี้เลยยะ
กลับบ้านเรากลับบ้านเรา
ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะว่าฉันจะ tuy eiei นะคะเพราะฉันเก่งกว่าคุณไม่รู้กี่เท่าเลยค่ะคุณพี่
จ้า
จ้าแหละจ้าจ้าจ้าหรือจ้า เฮ้ยเราได้ร่างเยอะมาก
มาก
เดี๋ยวเราเก็บร่างน้องก่อนเก็บร่างน้องก่อน เซนเซอร์ไว้เซนเซอร์ไว้ก่อนเซนเซอร์ไว้
รู้นะรู้เมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรอ่ะรู้นะรู้ทันนะ
เฮ้ยกลัวกลางคืนแกกลัวกลางคืนเลยนักหนาวะ อยู่ไหนนะนาทีเอานี่ไงอึ๊บ
เอาหาไม่
มันมาแล้วฉันกลัวมากเลยล่ะ
งั้นรอคืนนี้ก่อนงั้นรอคืนนี้ก่อนค่อยไป
มา เดี๋ยวเรามาตรวจจัสเตกันเถอะนะตุ๋ย
โตตัสเต้คืออะไร
โตสตาสเตตาดาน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 า
ไททันเหรอ
ไททันอะไรยะดาบพิฆาตอสูรไงใช่ไหม ฉันพร้อมแล้วในการสู้รบกับพวกมัน มา
พร้อมนะครับ
ไม่ ลงมานี่ เฮ้ยโอ๊ยเร็วๆ
โตตัสเต
อุ๊ย
คานิโตอินโนอินเต
ยังขาดอีกคนนึง มันซ่อนตัวอยู่นั่นไงล่ะนั่นไงล่ะนั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ เฮ้ย เพื่อนแบบนี้นี่แหละ ข้าอยากกลับบ้าน ข้าอยากกลับไปที่ที่ข้าจากมา โอ๊ย เขาบอกให้เอาลาทีไปใส่ก่อนใช่ปะทำไมมันถึงใส่ไม่ได้อะคะ มันบั๊กเหรอชิปหายแล้วมันบั๊กว่า ไม่มันไม่ต้องใส่ฐานเลยมันได้เลยอันเนี้ยปกติอะ
บักแล้วบักแล้ว ใช่ไหมปกติแค่วางก็ได้ละ
ใช่ ไม่ใช่ความผิดเรานะคะเป็นกันหลายคนเลยอะ
ชิ้นใหญ่ไหม เรียบร้อย ร้อย เรียบร้อย
ข้างบนมีปะ ไม่มี
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้ my god เราเข้ามาใน
เตเลย
ภูเขาไฟฟูจิแล้วนะคะ จังหวะนี้นะคะทุกคนโอเค
อุ้ย หมาป่าคำราม
มัน8ตัวใช่ปะ
ใช่ครับ
ฉันลืมเอาเหล็กลงไปอ่ะ อุ้ยเยอะมากเยอะมาก โอ้โหได้จี้แดง โหแต่ว่าจี้แดงเยอะจริงนะ มีอะไรอีกคะ พลังแห่งลูกช้าง จงมาสัมผัสกับข้า ตัวข้าและธรรมชาติที่นี่ก้อนหินต้นไม้ลำธาร
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
อ้าวตัวแม่มาแล้วกูไปก่อนแล้วค่ะคุณรัก นี่มาตรงนี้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  เทคนิค
<laughs>
มันตายกี่รอบแล้ววะ เฮ้ยตายบ่อยดิ
รอบนี้รอบที่สี่
เยอะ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 ฉันไม่เคยตายเลยสักรอบหนึ่งค่ะ
เป็นรับอะไร
คือมันเป็น quest ลับใช่ไหมคือถ้าสมมติว่าเราไปยืนที่บ่อลาวาหน้าข้างหน้าข้างหน้านี้ใช่ไหมคือยืนให้ตายใช่ไหมพอมันตายปุ๊บมันจะฟื้นคืนชีพใหม่ข้างล่างตรงนั้นแล้วเราจะผ่าน quest ลับใช่แต่เราต้องสลับกันทำค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะมันเป็น quest ลับค่ะ quest ลับรู้จัก quest ลับไหมนะตุ๋ยไปยืนข้างล่างลาวาตรงเนี้ยให้มันไหม้พอไหม้เสร็จปุ๊บพอตายปุ๊บมันจะเกิดใหม่ค่ะไม่ต้องชุบเลย
มันจะดีเหรอ
คือธีมวันนี้มันเป็นการสังเวยมันเป็นการสังเวยให้กับไอปีศาจแพ้
ก็คือต้องยืนตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะยืนแล้วหันมามองหน้าด้วยความทรมานด้วยนะแล้วต้องลองด้วยใช่ค่ะอือฮึ แล้วพอตายเสร็จปุ๊บก็คือไอ้นี่เลยก็คือเรียบร้อยคือจบ quest ค่ะอือฮึ
มันเป็น quest ลับใช่ไหมเดี๋ยวผมเชื่อคุณเพราะว่ามันคุณเล่นมาหลายวันแล้วคุณก็น่าจะ ไม่น่าจะมาหลอกใครหรอกมั้งหลายชั่วโมงเนี่ยครับ
อ่ะใช่ค่ะใช่ใช่ <laughs> ไม่ เออจะไม่หลอกหรอกจะหลอกทำไมบ้าหรือเปล่า3 2 1รู้สึกยังไงบ้างคะ
เอานะ มันไม่ตายจริงนะมันไม่มี damage เลยอ่ะ
มีมันลดอยู่ คุณก็ลองร้องโหยหวนสิคะเดี๋ยวมันลดเองอ่ะ
เออ โย
อ้าว
ซอยข่อยแนว
<laughs> นายสมตุ๋ยสะดุยหมาทำผิดคิดชั่ว
ช่วยด้วย
ทำผิดศีลห้า ส่งไปนรกขุมที่7ไป
ช่วยด้วย
เรียบร้อย ก็แค่นั้นแหละ กำลังเผาไหม้อยู่มาลังเผาไหม้อยู่มาลังเผาไหม้เผาไหม้สินะเผาไหม้ก็ไปเลยค่ะ
She was a
<laughs> ในที่สุดฉันก็มีที่หยัดยืนนี่แหละคือพลังวิเศษของฉันไงล่ะฉันน่ะเป็นแม่มดยังไงล่ะเธอ <laughs>
เนี่ยผมบอกว่าจะเกิดเองครับคืออะไรครับ
หลอกควายสบายใจจัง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 เลยค่ะ เราฉันไม่ให้มันได้ quest ด้วยนะ
Is anybody gonna run up?
ว้าว พระเจ้า Oh my gosh! Oh my gosh! The tunnel is coming! Oh my gosh!
นี่
โอ้ย
คอยดูเหอะ แพ้น่ะ
วิ่งแล้วฉันจะวิ่งให้เร็วที่สุด ทุกคนคะมาเดี๋ยวเราสรุปเรื่องราวก่อนนะคะวันนี้ว่าเราทำอะไรกันบ้างวันนี้นะคะก็คือจบกันไปด้วยดีเลยนะคะวันนี้บอกเลยว่า เหนื่อยยากลำบากมากเลยนะ ก็คือวันนี้จะมาทำ quest ใช่ปะจะมาอธิบาย quest ให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะแต่ว่าอุปสรรคเยอะมากแถม bug ก็เยอะอีกต่างหากนะคะหวังว่าผู้พัฒนาจะแก้ bug ให้ไวๆนะคะ quest จะมีทั้งหมด4 quest นะคะ ให้เราได้ทำกันจะได้เพชรด้วย ก็คือ1เลยนะคะทำภารกิจลับค่ะ ภารกิจลับอันนี้ก็คือการแกล้งเพื่อนนั่นเองนะคะ เอาร่างของเพื่อนนะคะ โยนใส่กองเพลิงนะคะ ลาวาก็จะย่อยสลายร่างเพื่อนนะทุกคนค่ะ แล้วก็ภารกิจที่2นะคะ ก็คือการจัดการแมงป่องทั้งหมด100ตัวนะคะ แล้วก็การเผาตัวน้ำมัน ซึ่งในตาของยายสองเนี่ยมันบั๊กนะทุกคน จริงๆแล้วการเผาน้ำมันเนี่ยสามารถเอาทั้งถังเล็กแล้วก็ถังใหญ่เนี่ยเข้าตัวเตาเผาได้เลยสุดท้ายเลยก็คือเป็นการสังเวยร่างของลัทธิเนี่ยลงภูเขาไฟเลยนะคะ เราก็จะได้ของต่างๆมากมายวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาดูกันนะคะ ดีใจมากเลยอะ โอ้ยแกบอกเลยว่าภารกิจนี้โคตรสะใจน้าตุ๋ยนี่คือโดนหลอกลงลาวาไปแบบเนียนๆเลย บอกเลยว่าแค่ได้แกล้งเพื่อนในไบโอภูเขาไฟก็คือคุ้มสุดๆแล้ว ใครอยากเห็นเราจัดภารกิจปั่นๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันในภารกิจแกล้งเพื่อนครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย